กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้าด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ด3ตัวตรงกับวิเคราะห์บอลวันนี้บอลสเต็ป3วันที่ 23 เมษายน 2565 นะครับวันนี้เราก็มาวิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนลีกกันถึง 3 คู่กันเลยนะครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างอาร์เซน่อลพบกับแมนยูไนเต็ดนะครับเจอกันเวลา 6:30 น.นะครับแหมคู่นี้ก็เตะกันเร็วนะครับก็ไม่ได้นอนดึกกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็รอลุ้นกันได้เลย ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างแมนซิตี้พบกับวัตฟอร์ดเจอกันเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับส่วนคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นคู่ระหว่างนอริชซิตี้พบกับนิวคาสเซิ่ลเจอกันเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ ก่อนเราจะไปฟังน้าโต๊ดวิเคราะห์บอล3คู่นี้น้าโต๊ดขอสรุป ที่ให้ไปเมื่อคืนนี้เลยนะครับในหน้า YouTube ของน้าโต๊ดเลยนะครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างวบบวกพบกับไม้05นะครับน้าโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางวบบวกนะครับผลสกอร์จบลงวบบวกยิงไป5-0นะครับสำหรับคู่นี้ก็กินกันไปเต็มๆเลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์พบกับบาร์ลี่นะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับผลสกอร์จบลงฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ยิงไป2-1นะครับสำหรับคู่นี้ก็กินกันไปเต็มๆอีกเช่นเคยนะครับส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างวิเชล่าพบกับอารัวก้านะครับน้าโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางอารัวก้านะครับผลสกอร์จบลงวิเชล่ายิงไปที่2-1สำหรับคู่นี้ก็ตายไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรเข้า2ตาย1ก็ถือว่ายัง ได้กำไรอยู่นะครับยังถือว่ายังรับทรัพย์กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ VIP ที่น้าโต๊ดให้ไปกันเลยนะครับคู่นี้เป็นคู่แรกที่น้าโต๊ดให้ไปช่วงบ่ายๆนะครับเป็นบอลบ่ายนะครับสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดก็ให้ไปเป็นคู่ระหว่างเมลเบิร์นวิกตอรี่นะครับพบกับเมกอาร์เธอร์นะครับ น้าโต๊ดให้เลือกเชียร์ไปทางเมลเบิร์นนะครับผลสกอร์จบลง4-1ก็กินกันไปเต็มๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับกลุ่ม VIP เมื่อคืนนี้ก็ แตกกันกระจุยกระจายอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ VIP ที่น้าโต๊ดให้ไปเมื่อคืนนี้เลยละกันนะครับใน3คู่ที่น้าโต๊ดให้ไปคู่แรกเป็นคู่ระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดพบกับ วิเชนโกเบนะครับน้าโต๊ดให้เลือกเชียร์ไปทางเชียงรายยูไนเต็ดนะครับผลสกอร์จบลง โกเบยิงไป6-0นะครับแม่ถือว่าฟอร์มย่ำแย่เลยนะครับกับทีมอย่างเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็โดนยิงไปถึง6-0ก็ตายไปนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างดันดักพบกับเชลบอนนะครับน้าโต๊ดให้เลือกเชียร์ไปทางดันดักนะครับผลสกอร์จบลงที่2-1ก็กินไปนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ที่ 3 เป็นคู่ระหว่างแชมล็อกโลเวอร์พบกับโบฮีเมียนนะครับน้าโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางแชมล็อกโลเวอร์นะครับผลสกอร์จบลง3-1ก็แตกไปอีกเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้3คู่นี้ที่น้าโต๊ดให้ไปก็ตาย1แตก2นะครับก็ถือว่า กำไร เหมือนหมานกันเลยนะครับได้กำไรแบบ จุกใจกันไปเลยนะครับสำหรับ2คู่นี้ตาย1แตก2ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านไหนติดขัดปัญหาเรื่องใดหรือว่าอยากได้กลุ่ม VIP แบบนี้อยากได้ทีเด็ดในกลุ่ม VIP ของน้าโต๊ดแบบนี้เน้นๆเด็ดๆแบบนี้ก็ให้แอดมาที่ @tod688 หรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าฟังไม่ชัดกดฟังอีกครั้งได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มวิเคราะห์คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างอาร์เซน่อลพบกับแมนยูไนเต็ดนะครับ อ่ะคู่นี้ก็เปิดมาที่ปปนะครับหรือว่า 0/0.5 นะครับก็ ยังไม่ไหลไปไหนนะครับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับยังอยู่ที่ 0/0.5 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของอาร์เซน่อลใน16นัดที่ผ่านมาเลยแล้วกันนะครับใน16นัดที่ผ่านมาของอาร์เซน่อลแข่งไปแล้ว16นัด ชนะ10เสมอ2แพ้ไป4เกมนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของอาร์เซน่อลทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านใน16นัดที่ผ่านมา ชนะ6เสมอ5แพ้ไปถึง5เลยนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นนอกบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าฟอร์มก็ถือว่ายังไม่ดูดีสักเท่าไหร่นะครับในนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปถึงที่4-0นะครับนัดนี้เขาจะเอาขวัญและกำลังใจมาทำ สกอร์คืนได้หรือเปล่านะครับก็ไปรอรับชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเจอกันของทั้ง2ทีมใน10นัดที่ผ่านมาเลยละกันนะครับทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลชนะ3เสมอ3แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป4เกมนะครับในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้ง2ทีม ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะอาร์เซน่อลไปที่3-2นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็เสมอกันไปที่0-0นะครับและนัดก่อนหน้านี้อาร์เซน่อลก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปที่1-0นะครับและนัดก่อนหน้านี้อีก1นัดแล้วกันนะครับอาร์เซน่อลก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปที่2-0นะครับแหมถือว่าฟอร์มการเจอกันของทั้ง2ทีมใน10นัดที่ผ่านมาถือว่าสูสีคู่คี่กันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู10นัดล่าสุดของฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลเลยแล้วกันนะครับ ใน10นัดที่ผ่านมาใน10นัดล่าสุดของอาร์เซน่อลชนะ6เสมอไม่มีนะครับแพ้ไปแค่4เกมเองนะครับ จากใน10นัดล่าสุดของอาร์เซน่อลนะครับในนัดล่าสุดก็ไปเอาชนะเชลซีไปที่4-2นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันไปที่1-0นะครับ และนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับไบรตันโฮมอัลเบียนนะครับไปที่1-2นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปถึง3-0นะครับแล้วก็มีไปเอาชนะ แอสตันวิลล่าไปที่1-0นะครับแล้วก็มีไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปที่2-0นะครับถือว่าฟอร์มการเล่น ใน10นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะครับ อย่างทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน10นัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยนะครับ ใน 10 นัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลมาที่ 4-0 นะครับ ในศึกแดงเดือดนะครับและในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปชนะนอริชซิตี้นะครับและที่ 3-2 นะครับแล้วก็มีไปแพ้ให้กับเอฟเวอร์ตันไปที่ 1-0 นะครับแล้วก็มีไปเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ 1-1 นะครับใน 10 นัดที่ผ่านมาชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 4 เกมเลยนะครับ กับฟอร์มการเล่น ถือว่าในนัดที่ผ่านมาก็ไปเจอในศึกแดงเดือดอย่างลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างยังไม่ดูดีเลยนะครับถือว่าห่วยเลยนะครับสำหรับ ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สำหรับ วันนี้อาจจะทำ สกอร์ได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู rate ใน 5 นัดที่เปิดมาใน 5 นัดล่าสุดที่เปิดมา 0/0.5 กันเลยนะครับใน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมทางอาร์เซนอลที่ rate ที่เปิดมาใน 0/0.5 ก็เอาชนะไปถึง 4 เกมเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปแค่ 1 เกมเองนะครับใน rate ราคาที่เปิดมา 0/0.5 นะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มกับ rate ที่เปิดมา 0/0.5 นะครับก็ชนะ 2 แพ้ไปถึง 3 เกมเลยนะครับแหมถือว่าฟอร์มย่ำแย่เลยนะครับสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับแม้จะฟอร์มการเจอกันของทั้ง2ทีมใน 10 นัดที่ผ่านมาหรือทั้งเหย้าทั้งเยือนน้าโต๊ดมองว่าทางทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลดูดีมีทรงกว่านะครับ เมื่อเทียบจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลละกันนะครับถือว่าดูดีมีทรงกว่าแน่นอนนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอล เดี๋ยวเราไปเริ่มวิเคราะห์คู่ที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างแมนซิตี้พบกับวัตฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู rate ที่เปิดออกมาของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ ทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดมาที่ 2.5 เม็ดนะครับแม่เปิดถือว่าเปิดมาออกมาได้สูงกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นทั้งเหย้าและเยือนของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มการเล่นในบ้านใน 16 นัดที่ผ่านมาชนะไปถึง 12 เกมเลยนะครับชนะ 2 แพ้ไปแค่ 2 เกมเองนะครับ ถือว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดกันเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านฟอร์มการเล่นนอกบ้านของวัตฟอร์ด 16 นัดที่ผ่านมาชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไปถึง 9 เกมเลยนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านของวัตฟอร์ดก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างห่วยเลยนะครับ สำหรับคู่นี้ เดี๋ยวเราไปดู 10 นัดล่าสุดการเจอกันของทั้ง 2 ทีมเลยนะครับในนัดล่าสุดวัตฟอร์ดก็เอาชนะ ไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปที่ 3-1 นะครับและนัดก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เอาชนะวัตฟอร์ดไปที่4-1 นะครับและนัดก่อนหน้านี้แม่ยิงกันแบบกระจุยกระจายเลยนะครับชนะไปที่ 8-0 นะครับแม่ถือว่า ยิงกันเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ในนัดนี้นะครับตั้งแต่ปี 2019 นะครับจะมี ผลกับการเล่นในนัดนี้หรือเปล่าก็ต้องไปรอรับชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน 10 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะครับ ใน 10 นัดล่าสุดทางทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไปแค่ 1 เกมนะครับในนัดล่าสุดก็ไปพบกับ ไบรตัน โฮฟอัลเบียนนะครับก็เอาชนะไปที่3-0นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปที่3-2นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไปที่0-0นะครับและนัดก่อนหน้านี้อีกก็มีไปเจอกับลิเวอร์พูลก็ไปเสมอกันที่2-2นะครับถือว่าฟอร์มการเล่นใน 10 นัดที่ผ่านมาก็ดูดีใช้ได้เลยนะครับของทางทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เดี๋ยวเราไปดูใน 10 นัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดกันเลยดีกว่านะครับ ใน 10 นัดล่าสุดของวัตฟอร์ด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 7 เกมเลยนะครับในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปที่2-1นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดที่3-0นะครับแล้วก็มีไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปที่2-0นะครับแล้วก็มีไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปที่2-1นะครับแล้วก็มีไปแพ้ให้กับวูฟแฮมตันไปที่4-0นะครับแม่ถือว่าฟอร์มการเล่นใน 10 นัดที่ผ่านมาหนักไปทางแพ้เลยนะครับแพ้ไปถึง 7 เกมเลยนะครับชนะไปแค่ 2 เกมนะครับใน 10 นัดที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มค่อนข้างห่วยกันเลยทีเดียวนะครับทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู rate เปิดออกมาที่ 2.5 กันเลยนะครับ 2.5 เมตรนะครับก็ทางทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ไปถึง 3 เกมนะครับและชนะไปแค่ 2 เกมนะครับส่วนฝั่ง วัตฟอร์ดนะครับใน 4 นัดที่ผ่านมาก็ชนะไปถึง 3 แพ้ไป 1 เกมนะครับแหมถือว่า ก็ชนะเยอะอยู่นะครับสำหรับทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดกับ rate ที่เปิดออกมา 2.5 นะครับ สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดมองว่าทีมเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดไม่ใช่ทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดออกมาค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้จะยิงเกินแต้มต่อหรือเปล่าสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดละกันนะครับดูจากฟอร์มของวัตฟอร์ดถือว่ายังไม่ดูดีนะครับถือว่ายังคงฟอร์ม ยังดูแบบย่ำแย่นะครับแต่น้าโต๊ดมองว่า อย่างทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยิงเกินแต้มต่อหรือเปล่านะครับ1เม็ด2เม็ดมีแน่นะครับแต่จะยิงถึง3เม็ดหรือเปล่าก็ไปรอดูรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางวัตฟอร์ดละกันนะครับน้าโต๊ดมั่นใจว่าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยิงไม่เกินแต้มต่ออย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปคู่ที่3กันเลยดีกว่านะครับ คู่ที่3เป็นคู่ระหว่างนอริชซิตี้พบกับนิวคาสเซิลนะครับ ทีมเจ้าบ้านอย่างนอริชซิตี้ ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เปิดมาที่ 0/0.5 นะครับก็ยังไม่ไหลไปไหนก็ยังอยู่ที่ 0/0.5 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นทั้งเหย้าและเยือนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของนอริชซิตี้ใน 16 นัดที่ผ่านมาชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไปถึง 10 เกมเลยนะครับแม่ใน 16 นัดที่ผ่านมากับการเล่นในบ้านถือว่าย่ำแย่เลยนะครับแพ้ไปถึง 10 เกมเลยนะครับกับอันดับที่ 20 ท้ายตารางอย่างนอริชซิตี้นะครับส่วนอันดับที่ 11 อย่างนิวคาสเซิลกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านชนะ 16แข่งไปแล้ว 16 นัด ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 9 เกมนะครับแหมก็ถือว่าฟอร์มอันดับท้ายตารางกับอันดับกลางๆถือว่าตารางสูสีกันเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นทั้งเหย้าและเยือนของทั้งสองทีม ฝั่งทีมเจ้าบ้านก็แพ้ไปถึง 10 เกมเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นในบ้าน ส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านของทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เอาแพ้ไปถึง 9 เกมเลยนะครับแม่ถือว่าฟอร์มสูสีคู่คี่กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดการเจอกันของทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะครับใน 10 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมทีมเจ้าบ้านอย่างนอริชซิตี้ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ไป 4 เกมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะครับในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เอาเสมอกับนอริชซิตี้ไปที่1-1นะครับและนัดก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลก็เอาชนะนอริชซิตี้ไปที่3-0นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็เสมอกันไปที่0-0นะครับและนัดก่อนหน้านี้นอริชซิตี้ก็เอาชนะนิวคาสเซิลไปที่3-1นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน 10 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะครับใน 10 นัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านอย่างนอริชซิตี้ก็ไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปที่3-2นะครับและนัดก่อนหน้านี้นอริชซิตี้ก็ไปชนะเบิร์นลี่ไปที่2-0นะครับแล้วก็มีไปเสมอกับไบรตันโฮมฮันเบียนนะครับไปที่0-0นะครับแล้วก็มีไปแพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดไปที่2-1นะครับ ใน 10 นัดที่ผ่านมาของนอริชซิตี้ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 8 เกมเลยนะครับกันใน 10 นัดล่าสุดของนอริชซิตี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลกันเลยนะครับ 10 นัดล่าสุดของนิวคาสเซิลชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 เกมนะครับในนัดล่าสุดก็ไปเอาชนะคริสตัลพาเลซไปที่1-0นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปที่2-1นะครับแล้วก็มีไปชนะวูฟแฮมตันไปที่1-0นะครับแม่ถือว่าใน 3 นัดที่ผ่านมาชนะไปถึง 3 เกมติดเลยนะครับแล้วก็มีไปแพ้ให้กับสเปอร์ไปที่5-1นะครับถือว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านฟอร์มการเล่นใน 10 นัดล่าสุดของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถือว่าทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับกับใน 10 นัดที่ผ่านมาชนะไปถึง 6 แพ้ไปแค่ 3 เกมเองนะครับถือว่าทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับเมื่อเทียบกับทีมเจ้าบ้านอย่างนอริชซิตี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู rate ที่เปิดออกมาที่ใน 5 นัดล่าสุดที่เคยเปิดออกมาที่0/0.5 นะครับ ทางทีมเจ้าบ้านอย่างนอริชซิตี้ก็ชนะไปถึง 3 แพ้ไป 2 เกมนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดก็ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับสำหรับคู่นี้นะโต๊ดมองว่าทางนิวคาสเซิลดูดีมีทรงกว่านะครับ ดูจากฟอร์มการเล่นใน 10 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ ทีม เยือนอย่างนิวคาสเซิลชนะไปถึง 6 นะครับ ส่วนทีม นอริชซิตี้ชนะไปแค่ 1 นะครับ และแพ้ไปถึง 8 เกมเลยนะครับ ถือว่าฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมหนีกันอย่างมากเลยนะครับ เมื่อเทียบกับฟอร์มการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะโต๊ดมองว่าทางนิวคาสเซิลดูดีมีชัยกว่าแน่นอนนะครับ สำหรับคู่นี้นะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางนิวคาสเซิลนะครับอ่ะเดี๋ยวนะโต๊ดไปสรุปหน้า YouTube ให้เลยแล้วกันนะครับ ว่านะโต๊ดให้เลือกเชียร์ไปทางคู่ไหนบ้างใน 3 คู่นี้นะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างอาร์เซน่อลพบกับแมนยูไนเต็ดนะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางอาร์เซน่อลนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างแมนซิตี้พบกับวัตฟอร์ดนะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางวัตฟอร์ดนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นคู่ระหว่างนอริชซิตี้พบกับนิวคาสเซิลนะครับนะโต๊ดให้เลือกเชียร์ไปทางนิวคาสเซิลนะครับ ถ้าท่านไหนติดขัดปัญหาเรื่องใด หรือว่าอยากได้นอกเหนือจาก 3 คู่นี้ หรือว่าอยากเข้ากลุ่ม VIP ของนะโต๊ดมีบอลเด็ดๆ เน้นๆ ให้กันตลอดทั้งวันเลยนะครับ อ่ะถ้าท่านไหนสนใจก็มองมุมด้านล่างหน้าจอ หรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดมาที่ @tod688 หรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปกันก็เข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆ โชคดีกันทุกท่าน ก่อนจะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้าโต๊ดกันด้วยนะครับ วันนี้น้าโต๊ดก็กราบขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ